ในงานศพของพ่อปู่คนมีฝันนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ค่ะ คนสุรินทร์ทีวีขุมทรัพย์พญานาค
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะไก่ชาแนลพี่โยโคราชป้าโยโคราช แล้วก็ร้อยทรัพย์นำโชค ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เนาะก็ติดตามเลขของอาจารย์ปู่เมื่อคืนอาจารย์ปู่ก็มาค่ะ
อ๋อ
มาเมื่อคืนท่านมาอยู่
อืม
แต่ว่าวันนี้ท่านก็จะมาเผา แต่ว่าท่านมาไม่ทันนะคะ
อืม
ได้ไปดูรถอาจารย์ปู่หรือยังที่ออกใหม่
ยังเลย
ดูแล้วค่ะ
ไปแล้วครับไป
ไป
เห็นทะเบียนรถอาจารย์ปู่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นแล้วเนาะ
ห้าศูนย์เก้าอะไรนี่ประมาณนี้
เจ็ดห้าศูนย์เก้า
ใช่
เจ็ดห้าศูนย์เก้า
อืม ค่ะ เมื่อคืนก็ได้คุยกับอาจารย์ปู่ อาจารย์ปู่บอกว่างวดนี้ยังไงก็หกอยู่หลักสิบ
หกอยู่หลักสิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
หกอยู่หลักสิบแน่นอน วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดค่ะ และที่ทีเด็ดกว่านั้นก็คือ วันนี้นะคะที่มางานศพของปู่คนมีฝันนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่มอบเอ่อพวงหรีดให้กับช่องคนมีฝันนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อยากทราบเลขฝาโลง
อืมเลขฝาโลงนี่น่าทึ่งมากเลย
อืม อือฮึ
ก็เลยถามอาจารย์ปู่ว่า อาจารย์ปู่คะเลขฝาโลงอาจารย์ปู่รู้ไหมว่าเลขอะไร ท่านบอกว่ามีศูนย์
อืม
อืมศูนย์จริงๆ
ศูนย์จริง
ค่ะ ก็ฝาโลงก็เลขศูนย์หก
ศูนย์หกอืม
ศูนย์หก
อืม
ตรงกับเลขอาจารย์ปู่เลย
ๆตรงกับตรงกับเลขทะเบียนรถคันใหม่
คันใหม่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหกศูนย์
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เจ็ดเก้าศูนย์เอ้ยเจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์เก้า
อืม เจ็ดห้าศูนย์
คือเลขอาจารย์ปู่นะคะ
อืม
ศูนย์หกตัวเดียวบอกเลย
ศูนย์หกตัวเดียวค่ะ
อ๋ออายุท่านก็
อืม
เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองแล้วพศท่านก็จะมี
เอ่อ น่าจะเจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองนะ
อืม
พศท่านจะไม่รู้สึกว่าจะสี่ห้าเก้านะลงท้ายด้วยห้าเก้าถ้าจำไม่ผิดนะพ
ก็น่า ลงเอ่อพศใช่ไหมคะ
จากพศท่านนะ
เออพศไม่แน่ใจนะ
อืม
ค่ะ เพราะว่ามีคนที่เขาเขียนประวัติ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขศูนย์เก้าก็ตรงกับเลขอาจารย์ด้วยเนาะ อาจารย์แซม อาจารย์ปู่ด้วยเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็น
เพราะว่ามันซื้ออะไรก็ได้ให้มีหก
ตัวกลับเนาะ
เออ ศูนย์หก
แต่ว่าท่านท่านท่านคุยเมื่อคืนบอกว่า ท่านบอกว่าหกอยู่ในหลักสิบ
ค่ะหกอยู่ในหลักสิบ
หกอยู่หลักสิบ
ค่ะหกอยู่ในหลักสิบ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ที่อาจารย์บอกมา แต่เมื่อคืนท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิอีก แต่ว่าท่านยังไม่ได้บอกมา
ค่ะ
อืม
และยังไงก็จะแจ้งให้ทางช่องทราบนะคะ
ทราบ แล้วก็จะไปตามอีกที่หนึ่ง
ก็แจ้งไปที่ รวยทรัพย์นำโชค เพราะว่าได้ติดต่อ add ไลน์มา ค่ะ แล้วก็คนสุรินทร์ทีวียังไงก็ฝากส่งให้ทุกช่องด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็
อย่าฝากเข้ากลุ่มไลน์
โค้งสุดท้ายหรือยังคะนี่
วันนี้วันที่สิบห้า
วันนี้ ที่สิบห้า
สิบห้าแล้วจ้ะ
สิบห้าสิบเจ็ดนะ
สิบหกสิบเจ็ด อีกสองวัน
อืม อีกสองวันเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเรายังมีสิทธิ์ไปตามอาจารย์ปู่เลขอาจารย์ปู่อีกอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอทิ้งท้ายด้วยเลขนี่แหละ เลขฝาโลงนี่แหละเนาะ
ค่ะศูนย์หก
ศูนย์หกนะ
ที่ทีเด็ดก็คือมีหกเนาะ
มีหก
ค่ะซื้ออะไรก็ได้ที่มี
ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณทุกช่องเลยนะคะ
อ่าอ่าจ้ะ
ครับ
ที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนมี
เด็กฟาโลศูนย์หก
ขอบคุณคุณสุรินทร์
ฝันด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีค
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
รั
ครับ
บ
ขอให้คุณปู่สู่ภพภูมิที่ดีเนาะ
อ่ะโอเ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ค
เทวดาอยู่บนฟ้าคุ้มครอง
ผู้ฟังเอ๋ย ความตายนี้แขวนคอซุบาทยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง มีอิหยังเก็บกำไว้ สมบัติหลายของมีค่า บาดว่าตายไปหน้า เอาไปนำบ่ได้คงเหลือไว้แม่นซุอัน ขนาดเงินบาทนั้นเพิ่นยัดใส่ให้ผี กะยังมีคนหาเขี่ยเอามาเก็บไว้ ไว้เพิง ห่าลงขุมอบายฮ้อน ยังสิได้ช่วยซู โอเด ไม่แน่นอนกิเลสตัณหา สิ้นเฝ้าบ่ยืนบ่มีตื่นตั้งตัวป่วยแต่ร่างกาย วิญญาณฮักต้องมาลายเกิดแก่เจ็บตายเวียนวายวายชน ดวงเอ๋ย ดวงเอ๋ย สรรเสริญเจ้าให้เนา ลังสู่สวรรค์ หน่วยชีวันรำพันอนัตตา รวยล้นฟ้า มีเงินคำล้นภูผา บ่ได้ตายเงินชีวาหอบป่วยมาเป็นค่า จนมั่งมีบ่ซ้ำกัน แต่ความตายมันซ้ำกัน เสียงหำไห้ หำให้อยากได้ลำพันคำควรหวนหาอายาโตเจ้าสิได้เนาอยู่ฝ่าเทวานำทรงองค์ทรงเจ้าเสพเสียงสวดส่งสิ่งห้องเมนฟ้าสำเนียงเดอว่าอานิจจาวัตสังขาราสังขานั้นบ่เที่ยงอุปทวยธรรมิโนโอเกิดแล้วดับเป็นสิ่งธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันตีบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวภสโมสุโค การเข้าไประงับสังขารย่อมเป็นสุขเอ่ยเลยบางเบาเบื้องบนบุรพาคนปานาปาจิมหลงคอยเกสาหวยต่างคนหันอวยแม่นสิรวยล้นฟ้าบารมีเกกาเบิดเวลาอยู่โลกโศกเจ้าดังผีต่อจากนี้ให้ก้าวทำความดีเมืองธรณียังบ่ถึงสวงฟ้าผู้ป่าไปแล้วลาไล่โลกลวงดวงเอ้ยดวงวิญญาณของเจ้าหำให้กะหำฮอนบุญแจกเขาจังสิได้เอิ้นหาบุญสมมาทางธรรมทอนี้ผู้ไปดีแล้วคนเว้นต้องต่อขอวิญญาณของเจ้าให้ไปเนาอยู่ป่าสถาทันแต่งบุญ คติเทินดวงวิญญาณลอยล่องเวหา หอดสวงสันฟ้าเทวดาน้อมหนุนองค์ คือ